ไหนๆก็ไหนๆว่างๆนะคะทุกคนค่ะ เปิดกระเป๋าแล้วกันว่าเอาอะไรมาบ้างเนาะ
เปิดแล้วก็เป็นเหมือนเดิม เปิดทำไม เปิดคลิปก็เหมือนหัวเห็นนั่นแหละ เปิดหน้าของเดิมตอแหลรำคาญ
ไม่เหมือน ไม่ มันเกลียดอะไรกูวะมึงเพื่อนกูปะเนี่ย
เล่นไพ่
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขวัญนะคะ วันนี้เรามาเปิดกันที่เต็นท์ค่ะ ดูดิเรามีความแบบเตรียมตัวแต่งชุดมา เป็นแบบว่าไม่เข้ากับสถานที่เลย วันนี้นะคะ เรามากับ
ดาราตลก
เรามากับอันนี้น้องคงนะคะ เห็นไม่เห็นมิ้นนะ ไม่เห็นมิ้นนะ มิ้นไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นชื่อน้องตรงนู้น ไม่เห็นมิ้น วันนี้เราไม่ได้มากับมิ้นนะ มิ้นไม่มา อันนี้ใครนะ มึงใครอะมึงแนะนำตัวหน่อยดิ ตอนนี้ขวัญอยู่ที่ ราชบุรีค่ะทุกคนค่ะ เป็นที่เที่ยวที่แบบว่า ตอนแรกคิดว่าใกล้กรุงเทพก็จริงๆ ถามว่าใกล้ไหม ก็ไม่ใกล้มากใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงในการเดินทางนะคะ แต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไร เหมือนมันตรงมาเรื่อยๆแบบจะไปหัวหินนะ แล้วเลี้ยวก่อนหัวหินนะมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆก็นี่ถือว่าเป็นครั้งที่2ได้มั้งที่มาราชบุรีเงี้ย
ครั้งแรกมากับใคร
ครั้งแรกมากับพ่อแม่
ใส่เสื้อบริสุทธิ์สุดๆเลยนะ
เดี๋ยวพาไปดูเต็นท์ข้างนอกก็แบบว่ามันเป็นยังไงบ้างที่นี่ที่นั่นที่นู่นจะบอกว่าแสงดีเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจโทษนี้โทษนี้ ได้ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างไปจ้า เดี๋ยวเราเข้าเต็นท์กันนะคะ นี่กุญแจของเรา วิธีการไขก็คือตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ มีความแบบเป็นแคมป์มากเลยอ่ะขวัญว่ามันก็เป็นการเปลี่ยนแบบว่าการมาท่องเที่ยวเหมือนกันนะ ปกติเราก็จะนอนแต่ห้องใช่ปะอันนี้ก็แบบเต็นท์อะ สบายดี เดี๋ยวจะเริ่มกินหมูกระทะแล้ว เปลี่ยนชุดกันก่อน เปลี่ยนชุดกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าการกินหมูกระทะมันมีเทคนิคอะไรยังไงให้มันแบบว่าจอยกับเพื่อนได้แบบมีความสุขไม่ต้องแบบไปเคร่งเครียดกับมันมาก แต่ก็ยังไม่ได้หลุดจนเกินไปอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ แต่ขวัญต้องบอกก่อนนะว่าอาจจะไม่ได้แบบ คลีนจ๋าหรือ healthy จ๋าขนาดนั้นก็ขอแบบ ให้มันอยู่ในสายกลางนิดนึงหลุดได้แต่ว่าไม่ต้องหลุดหนักมากอะไรอย่างเงี้ยกลางๆพอเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนจะเกลียดเราเอาโอเคป่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะวิธีการกินหมูกระทะแบบฉบับเราก็คือเนี่ยเนื้อหมูแบบนี้มันไม่ได้ติดมันก็สามารถทานได้ เห็นไหมคะแต่ว่า
มึงกินไป100 อันมันก็น้ำหนักขึ้น
<laughs> สำหรับ เพื่อนนะคะก็คือลงเบคอนให้ <laughs> นี่นะคะมันก็จะมีหมูที่มันไม่มีมันอ่ะก็ใส่ๆไป อันจริงๆอันเนี้ยตรงนี้ก็เป็นไขมันดีนะทุกคนเพราะมันเป็นไขมันจากหมู
หมู
เนี่ยพวกเนี้ย
เดียวแล้วนี่ไม่ใช่ไขมันหมูอ่ะ
ก็ดีเหมือนกันแต่ก็บริโภคเหมือนกันมันก็ดีกว่าน้ำมันปาล์มอ่ะเอาจริงๆก็คือทานๆไปเถอะค่ะทุกคนค่ะเอาที่เรามีความสุข
มากินน้ำจิ้มไหนอ่ะ
ล้อเล่นนั่นแหละค่ะทุกคนก็ต้องมีสังคมถูกปะเราก็ต้องแบบไปกินกับเพื่อนบ้างตามประสงค์ภาษาทั่วไปก็กินผักแล้วก็อย่าไปกินน้ำซุปเยอะเพราะในน้ำซุปบางทีก็จะแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรผงชูรส เนาะไม่ต้องซดน้ำเยอะเราก็เน้นปิ้งเน้นอะไรไป Morning อะทุกคนค่ะเป็นอะไรที่แบบดูสิฝ้าขึ้นกล้องไปแล้วจ้ะ ไม่ได้แล้วเช็ดก่อน <laughs> คืออากาศอะตื่นมาอยู่ที่ประมาณ26องศากับวันฝนพรำๆนิดๆหน่อยๆซึ่งขวัญว่าก็ ดีนะก็ชิลบรรยากาศดีนี่อันนี้ฝ้าขึ้นอีกแล้วเช็ดก่อน เดี๋ยวเช้านี้นะคะเราจะพาไป กินเขาเรียกว่าอะไรอะไข่กระทะกับดริปกาแฟคือเขาให้ทำเอง ช่างฝ้าไปก่อนนะทุกคน นั่นแหละคือเขาจะมีบุฟเฟ่ไข่กระทะแล้วก็ดริปกาแฟกินเองตรง ด้านหน้าตรงที่เรา กินหมูกระทะกันเมื่อวานเนาะก็เปลี่ยนบรรยากาศเหมือนกันก็คุ้มนะเป็นหัวละ 1,500 ที่แบบโอ้ฟ้าขึ้นเก่งเป็นหัวละ 1,500 ที่คุ้มอ่ะถ้ามาเสาร์อาทิตย์จะเป็นหัวละ 1,800 มีดนตรีสด นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปอาบน้ำเดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างหน้าไข่กระทะกาแฟดริปจ้ะ มิ้น กูว่าไม่ใช่ มิ้นกูว่าไม่ใช่
ไม่สำเร็จหนึ่ง
กูว่าไม่ใช่ เดี๋ยวดูของกูเดี๋ยวดูของกูใส่ผัก
ผักชีโรยหน้าเหมาะกับคนชอบผักชีโรยหน้า
นี่นะคะสวยงามเสร็จแล้วดูส
เอ อสวยหนึ่งไม่โฟกัสหนึ่ง
ิ กด
กดส่ง
camera is first ค่ะ เจอเนี่ยนะ แล้วมุมไหน อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็จบทริปกันไปแบบง่ายๆปะ ก็ง่ายๆนะก็ไม่มีอะไรขวัญว่าก็เป็นการแบบเปลี่ยนบรรยากาศชิลๆในทริปใกล้กรุงเทพขับรถมาจริงๆขวัญว่ามา <laughs> ไม่ใกล้ไม่ไกลไงไม่ใกล้ไม่ไกล ทุกคนมันจะย้อนแย้งนิดนึงก็ฟังๆไปเถอะเนาะ ก็ประมาณนั้นเนาะ เนี่ยก็ง่ายๆโอ้แสงเปลี่ยนเลย ยังไงดีอ่ะอันนี้นี่อย่างนี้แล้วกันเราคุยกันแบบนี้ นั่นแหละค่ะ ฝนก็ไม่ได้ตกแบบอะไรมากมายเราก็มาในช่วงพายุโนอึน ชิลดีชิลดีอากาศดีนะคะ ตื่นมา 26 องศา ก็ ชิลๆไม่มีแดด เนาะก็มากันได้ขวัญว่าถ้าแนะนำก็มาประมาณ อีกหน่อยศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะมีดนตรีสดแล้ว ตอนนี้ถ้ามาวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์อ่ะยังเป็นดนตรีเปิดอยู่ แต่ว่าช่วงพฤศจิกาเป็นต้นไป จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีดนตรีสดแล้ว หัวละ 1,800 บาทนะคะ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงพฤหัสก็จะเป็น 1,500 บาทนะในช่วงพฤศจิกานะ แต่ถ้าใครดูคลิปนี้ก่อนก็ยังเป็น 1,500 อยู่นะจ๊ะ ว่างๆก็มากันได้นะ พาชวนเพื่อนหรือว่าแบบพาพ่อแม่มาแคมปิ้งแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันอาจจะไม่ได้แบบสะดวกสบายที่สุด แต่ก็เป็นที่ที่แบบเป็นแคมป์ง่ายๆที่ไม่ต้องไปกางเต็นท์ชิลๆอะไรอย่างเงี้ย ได้รูปแบบสวยๆเก๋ๆตัดเลี่ยนทะเลบ้างเนาะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันในทริปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ